มรรค ธรรมะที่ควรเจริญ มรรคได้แก่ทางปฏิบัติให้บรรลุถึงความดับทุกข์ หากผู้ใดปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในมรรคได้อย่างสมบูรณ์ ผู้นั้นก็สามารถดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ในพระพุทธศาสนามีหลักธรรมที่เกี่ยวกับมรรคมากมาย สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึง อปริหานิยธรรม 7 อปริหานิยธรรม 7 คือ ธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเจริญ เป็นธรรมะสำหรับป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อม แบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือการป้องกันความเสื่อมฝ่ายคณะสงฆ์ และการป้องกันความเสื่อมฝ่ายบ้านเมือง สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงการป้องกันความเสื่อมฝ่ายบ้านเมือง หลักธรรมสำหรับป้องกันความเสื่อมและสร้างความเจริญให้แก่องค์กร สังคมและประเทศชาติฝ่ายบ้านเมือง มีหลักการอย่างเดียวกันกับฝ่ายคณะสงฆ์ จะต่างกันบ้างเฉพาะในบางประเด็น เช่น 1. หมั่นประชุมเนืองนิตย์ การประชุมถือเป็นการปรึกษาหารือเพื่อแก้ปัญหาของบ้านเมืองร่วมกัน เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกัน เพื่อนำไปเป็นหลักในการบริหารบ้านเมืองต่อไป 2. พร้อมเพรียงกันประชุมและเลิกประชุม หมายความว่า เมื่อมีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือกันในเรื่องใด จะต้องเข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อจะได้มีมติอันเป็นที่ยอมรับร่วมกันของที่ประชุม 3. ไม่ล้มเลิก หรือไม่บัญญัติกฎระเบียบตามอำเภอใจ ความสงบสุขของสังคมจะเกิดขึ้นได้ ก็โดยอาศัยกฎระเบียบ อันเป็นผลของการประชุมปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จนได้ผลเป็นที่ตกลง หรือยอมรับตรงกัน ดังนั้นเมื่อผลการประชุมเป็นเช่นไร ก็ไม่ควรล้มเลิกกฎระเบียบต่างๆ ที่ได้ลงมติตกลงกันไว้ในการประชุม 4. เคารพและรับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ย่อมมีประสบการณ์การทำงานในด้านต่างๆ มาเป็นเวลานาน อาจมีมุมมอง หรือแง่คิดที่เกิดจากประสบการณ์ชีวิต และสามารถนำมาปรับใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้ ดังนั้นเมื่อผู้ใหญ่ให้ข้อเสนอหรือคำแนะนำอย่างไร ก็ควรรับฟังไว้ แล้วนำมาพิจารณาไตร่ตรอง หรือปรับใช้ให้รอบคอบ และเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ 5. ไม่ข่มเหง หรือฉุดคร่าสตรี บุรุษควรให้เกียรติสตรี การฉุดคร่าอนาจารสตรีถือเป็นภัยร้ายแรงของสังคม 6. เคารพสักการะบูชาเจดีย์ เราควรให้ความเคารพและปกป้องรักษาสิ่งที่ควรบูชา อันเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดี และการทำความดี รวมทั้งช่วยกันดูแลสมบัติของส่วนรวมที่เป็นสาธารณประโยชน์ 7. ให้การอารักขาพระอรหันต์ ซึ่งหมายรวมถึงพระสงฆ์ผู้ทรงศีล และคุณธรรม ที่ประพฤติปฏิบัติตนเพื่อประโยชน์ของสังคม รวมทั้งส่งเสริมให้กำลังใจคนดี ไม่ทำลายคนดีให้หมดไปจากสังคม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล และขอขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ